เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับเรา KAMI KHUNG ก็ขอบคุณมากนะ ก็มาแล้วครับกับเกม Free Fire นะ อ่าขยายหน้าจอหน่อย ซึ่งผมไม่ได้เล่นนะ ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะ Free Fire นะ เพราะผมเพิ่งซื้อมาผมยังไม่ได้ลองเล่นเลย ว่าผมจะ เล่นได้เหมือนกับ เกม เกมทั่วไปหรือเปล่า อ่าผมจะถอดหูฟังออกนะ เพื่อให้ทุกคนได้ยินด้วยนะ ลืมบอกไปว่ารุ่นตัวนี้เป็นรุ่นของ ASUS นะครับผม งานก็ละเอียดมีตำหนินิดหน่อยครับ เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหมบุบๆเนี่ยรอยบุบเนี่ย อ่า นอกนั้นแบบเนียบหมด อ่า หน้าจอ อ่า ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนก็คลิปมันยาวแล้ว สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมไปอุดหนุนด้วยนะ แล้วก็ กดติดตามผมด้วยถ้าชอบคลิปนี้นะ คือว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องที่แบบ ผมทักแชทไปก็พี่ก็ตอบเร็วมากนะครับ ก็ ผมบอกว่าตอนนั้นผมพิมพ์ไปใช่ปะผมพิมพ์บอกว่าเอ้ยงบมีงบเท่านี้เท่านี้เขาก็จัดสเปคมาให้ก็ถามพี่เขาดูนะครับผมก็ ฝากเพจนี้ด้วยนะ เพราะว่า คอมสเปคดีแต่ราคาถูกเนี่ยหายากนะ <laughs> ฝากด้วยลิงก์ใต้ description